สวัสดีครับคุณผู้ชม สิไปวัดท่าสะแบงครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งวิวงามๆ เนาะพี่น้องครับ อำเภอเสลภูมิ ทางซ้ายหนองพอกครับ ขวาร้อยเอ็ด ไปกันเลยครับคุณผู้ชม บ่าวมัส พาเพลินครับ ให้เสียงภาษาอีสานและภาษาไทยเด้อพี่น้องครับผม ปนกันครับพี่น้องครับ เลี้ยวขวาครับพี่น้อง ฮอดบ้านบากแล้วพี่น้องครับ คราวเดียวครับ ทางแยกไปบึงเกลือเด้อนี่ครับ วัดกะหลายเด้อพี่น้องครับ เข้าไปข้างในครับผม เอาไว้มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง มาเคิ่งทางแล้ว บรรยากาศบ้านเฮาครับ หน้าฝนเต็มพิกัดครับพี่น้องครับ งามครับ รถขาล่องขึ้นก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับ เป็นวันพฤหัส ก็ยังบ่ได้เลิกงานครับพี่น้อง ช่วงเลิกงานประมาณบ่าย 4 โมงครึ่งครับ สิกลับบ้านกลับซองกัน มาสู่ตำบลแต่ละตำบลเนาะ ถ่ายทำกันยาวๆ ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำครับผม เนี่ย งามครับ เนี่ยครับ ฮอดแล้วครับอำเภอเสลภูมิครับผมบรรยากาศครับ เลี้ยวซ้ายครับ ไปยูเทิร์น ถ้าไปท่าสะแบงนะครับ นี่ครับ ตรงไปไปยโสธรเด้อพี่น้องครับผม ไปยโสไปอุบลครับ ท่าสะแบงเลี้ยวกลับครับนี่ยูเทิร์นครับเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ มีไฟแดงเดียวในอำเภอเสครับ เป็นอำเภอเล็กๆพี่น้องครับ แต่ว่าเศรษฐกิจดีครับ เป็น เมืองผ่านนะครับพี่น้อง สีผ่านไปยโสอุบล ออก ไปได้หลายเส้นทางครับ อ้าว เลยไฟแดงกับไกลแล้วพี่น้องครับผม ฮอดแล้วครับแม่น้ำชีครับพี่น้องบัดนี้ หมดแล้วมองไฟแดงหมดแล้วแม่น้ำชีครับผม เบิ่งป้ายซะก่อนครับพี่น้องเพื่อความมั่นใจ บ่มันก็เกิดอำเภอศรีแต่ว่า บ่ได้อยู่บ้านนะครับอยู่แต่กรุงเทพนะครับ40 กว่าปีครับพี่น้อง เบิ่งป้ายซะก่อนพี่น้องเบิ่งป้ายซะก่อน บ่อทวัดดินแดง13 กิโล ทางแยกกีด100 เมตรเหมือสารคาม ร้อยเอ็ด โอ้อาจสามารถ ไปทางอาจสามารถนะพี่น้องว่า นี่ เอ๊ะถามเจ้าหน้าที่บ้านท่าไข่เดี๋ยวว่า เดี๋ยวถามทางครับผ่านกัน อัน ถามทางนะครับผม อันถามทางนะครับ อัน ไปวัดท่าสะแบงทางไหน
ไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายพี่
ครับ
ประมาณกิโลอยู่ซ้ายมือครับ
ประมาณกิโลนึงนะพี่
ครับซ้ายมือ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ โอ้ยงานดีพี่น้องครับ ผมซูมมาถือตัวนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อตัดหญ้าต่อไปเด้อ ตัดหญ้าหน้าโรงเรียนพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องวัด เบิ่งป้ายซะก่อน นี่ฮอดแล้วนี่ท่าสะแบงนี่พี่น้องครับนี่ บ้านท่าสะแบง นี่ครับ มันคือบ่บอกชื่อวัดล่ะบัดนี้ ถ้าวัดดินแดง พออาจสามารถ นี่คักๆ ทางเข้าวัดนี่ อีหลี สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง วัดท่าสะแบง ลำน้ำชีพี่น้อง นี่นะ เนื้อที่ของเพิ่น โอ้ เอารถเข้ามาจอดพี้ก็ดีแล้วนี่ งามครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างขยายไปอีกครับพี่น้องครับ พุ้น ฮอดเขตเสาไฟแรงสูงพุ้นมั้งพุ้น โอ้ ด้านหน้าพี่น้องเฮ็ดดีครับ วางหินภูเขาพร้อม เห็นบ่ครับ กันทรุดกันพังเลยครับ โอ้ ทหาร ทหารพี่น้องครับ มีแต่ผู้หล่อๆ <laughs> สวัสดีครับผม ครับ ครับ ทหารมาซอยงานเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ปักชื่อปักองค์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าวัดเพิ่นบ่ได้แล้ว แต่ป้ายทางเข้ามายังบ่มีชื่อวัดเด้พี่น้อง ถามทางมายังขนาดบ้านผมเลยเด้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เข้ามารับชมบ่าวมัสพาเพลินเด้อพี่น้องครับผม ครับ ขอให้มีโชคมีลาภนำแนวมนุษย์เฮาต้องการเนาะ อ้าว พรเนี่ย ขอหลายๆ โลดพี่น้องครับ ขอบคุณขอบใจเด้อครับ ครับผม 19 20นี่เป็นอีหยังครับข้างใน
เป็น พุทธาภิเษกวันที่19พุทธาภิเษกองค์ครูวันที่20วันเกิดเพิ่น ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ง่วงนอนตัวนี่นะมองพักผ่อนเนาะครับ
ครับแดด
มองพักผ่อนพักเที่ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับ องค์พญานาคเด้อพี่น้องครับ สาธุสาธุ บรรยากาศครับอยู่วัดท่าสะแบงครับ โอ้ เอาทหารนี่แหละครับ มาเฮ็ด เพิ่นจึงดู เออ ระวังมีดเด้อนั่น จักสิลงทันหรือบ่ทัน คันบ่ทันก็มื้ออื่น อ๋อ เดี๋ยวมื้อแลงเด้อ ลงประมาณสักอัปโหลด 2 ทุ่มนี่ละ บ่าวมัดพาเพลินเด้อ บ่าวมัดพาเพลิน ทหารพี่น้องทหาร มาถางหญ้า ทำความสะอาดครับ เตรียมงานเด้อพี่น้องครับ
มากูยืนสู้ใหม่ โอ้ มาเลย มาแล้วนะ โอ้ เอากูยืนที่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวกูยาเลยเนี่ย ไอ้จอนมันออกจากนี่สายไฟเหรอ
โอ้ บ่ได้เอากันไม้มา กันลมมาพี่น้อง วัดท่าสะแบงบ่ อันเป็นคนพื้นที่วะครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ มาจากที่อื่น
โอ้ มาจากที่ไหน
มาจากโคราชเลยค่ะ
โคราช โอ้ พี่น้องมาจากโคราช อันมื้องานมาบ่เนี่ยครับ มื้องาน ไอ้เขาเจ้าว่ามีงานอัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
งานวันที่ 19 20 ผู้สาวโคราชพี่น้องครับ ขอบคุณครับผม ครับผม
ต้องรอเพิ่นตามที่เพิ่นให้ขึ้นยังขึ้นได้นะครับ
เข้าไปแต่ละคนสองคนบ่
ครับ แล้วแต่เพิ่นต้องต่อคิวไปเรื่อยนะครับ บ่มีหม่องอยู่ก็ต้อง
กันทรลักษ์พุ้นล่ะ
โอ้ ศรีสะเกษ
พุ้นล่ะครับ
บ่นี่
กันทละ
กันทรวิชัย
กันทรพิชัยนี่บ่ กาฬสินธุ์แม่นบ่
ยังบ่เคยมาจักเทื่อนี่
เอาทางกาฬสินธุ์
มาเทื่อแรกก็บ่ฮู้คือกันล่ะ เขาเจ้าพาต่อคิวก็ต่อนำเขาเจ้า
ยินข่าวมาแล้วครับ ก็เลยอยาก
มาวัดนี่ได้บ่ครับผม
อันนี้มาว่าเอานักเรียนมา
อ๋อ นักเรียนมา
เอามาแข่งแต่มาขอพร
อ๋อ มาแข่งที่วัดไหน
ที่ร้อยเอ็ดนะ
ที่ร้อยเอ็ด ครับ ก็เลยมาแวะ
ครับ
อ๋อ ครับ มันมานะครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วครับ สวัสดีเลยบัดเนี่ย ขอให้คุณผู้ชมนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น หรือว่าแง่คิดดีๆ นะครับ บรรยากาศหน้าวัดพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับ
ต่อจักหน่อยครับคุณผู้ชม ช่วงท้าย เก็บตกนิดๆ หน่อยๆ ครับพี่น้องครับ ผมมาพากย์ใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ อันซอยซื้อนะครับ อ๋อ ซอยซื้อแน่ค่ะ นางสิกลับบ้านแล้วเด้อ ยังบ่หลายดอก นี่ยังอยู่เท่านี้พี่น้อง อ่ะ มามันก็สอบถามไป ไม้จักบาทละน้องหล้า ไม้ละ 10 บาทเด้อ นางขายไม้ละ 10 บาท นี่ครับ มาวัดก็สอบถาม เดี๋ยวสิอุดหนุนดอก เดี๋ยวสัมภาษณ์จักหน่อยก่อน นี่ครับ ไม้ 10 บาท 10 บาท จ้า นั่นน่ะ สัมภาษณ์น้องอีหยังหมู่จำบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยครับ อาจสิบ่ตรงกับริมฝีปากเนาะ เสียงพากย์นะ บ่าวมัสก็บอกว่า อ้าว เอามาสามไม้ เอา มีจ่ายคนละครึ่งพร้อมนะครับ บ่แม่นครับ <laughs> มีสแกนจ่ายพร้อมเด้อ อันนี้ใส่โจกนะฮะ บ้านผมเอิ้นว่าโจกเด้อพี่น้องครับ ทางภาคอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ด เอา ตกลงสิซื้อหรือบ่ซื้อเดี๋ยวนี้ นางรำคาญแล้วเด้ โอ้ นี่เว้าเอาเองนะครับพี่น้อง <laughs> ซื้อแล้ว นี่เดี๋ยวนางมาหยิบให้ เดี๋ยวเปิดกึก นี่ เอาไม้นี่ละ นี่ นี่ สามไม้บ่อ้าย สามไม้ครับ นี่ครับ พอละ ตามมา ตามมา ตากล้อง บ่แล้ว ข่อยลัดมาพี้แล้ว นี่วะ แม่งนางจุดไฟกันเด้อ ระวัง บึ้ม นี่ นี่พลิกเลยบาดนี่ เอา เจ้าตัดต่อคลิปซะบ่ คือเร็วแท้ เนี่ยครับ พลิกไปพลิกมาสุกแล้ววะนี่แม่ ตะกร้าไปเก็บก่อน ยิ้มให้ตากล้องกันเด้อ นางชื่อว่าน้องส้มเด้อ เนี่ย น้องส้มสีม่วง นี่ครับ เอา ถ่าจักคราวเด้อคุณผู้ชม เบิ่งเพลินๆ ไป นั่งขายอยู่เลาะวัดนี่แหละตลอดเลย ฮอด 3 โมง 4 โมงครึ่งนี่แหละ ก็กลับแล้ว เบิดบ่เบิดก็ต้องกลับ นี่ครับ ได้เวลาเลิกเพิ่นก็กลับนะครับพี่น้อง วัดนี่เนื้อที่หลายเด้อพี่น้องครับ น้องคนนี้มาขายอยู่อีกด้านหนึ่งนะ ด้านหนึ่งก็สร้างแล้วแล้วอยู่ทางพุ้นครับ นี่ครับ นี่ พลิกไปพลิกมา นี่ ปิดฝาไว้บาดนี้แล้วแล้ว เคาะน้ำมันก๊อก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  เอาใส่ถุง นี่ ใส่เข้าไป เอาน้ำจิ้มมาบาดนี้ ตักน้ำจิ้มใส่ นั่น น้ำจิ้มน้องเราแซ่บเด้อพี่น้องครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว นี่ ป๊าด อ่ะมากินโชว์ป่ะเนี่ย นี่เซลฟี่ก่อน ลองเบิ่ง กรอบ เอายำให้เบิ่ง นิ่งกันเด้อบัดนี้ ให้แม่ค้านั่นละกินก่อนลองเบิ่ง ทำท่าซื้อ บ่เขาบ่กินข้อยกินซุมื้อ อ้ายกินโลด เบิ่งเด้ออ้ายสิกินบัดนี้ ฮ้อนบ่น้อเนี่ย รอให้มันเย็นก่อนอ่ะคุยกับคุณผู้ชมไปพลางๆก่อน เร็วๆคุณผู้ชมอยากเบิ่งอยู่ เออ นี่ ฟ้าวกินฟ้าวกลืนเด้อมันฮ้อน นี่เบ้ยนะครับบ่ผิดหวังบ่าวมัสพาเพลิน กินเป็นตาแซ่บพี่น้อง <coughs> ตัดมาพี่ละ เอาซื้อน้ำเพิ่มเติม มาเอาน้ำเย็นๆมาใส่น้ำแข็งนำ เอาตอนนี้ขอดูช่องก่อนนะครับกดไปปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บติดตามเรียบร้อย พี่ไป ตัดต่ออย่างรวดเร็ว คลิปยาวแล้ว คุณผู้ชมเริ่มซื้อ เอ้าใส่ถุง ให้อยู่ให้เนี่ย กล้องก็สั่นบาดนี้ เป็นหยังคือสั่นฮู้บ่พี่น้องหาเหรียญ งบแงบงบแงบอยู่ในกระเป๋านั่นล่ะครับมือหนึ่งมือหนึ่งก็ถือลูกชิ้น เนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อพี่น้องครับผม พากนัวหัวม่วนกันไปพี่น้องครับผ่อนคลาย ขอบคุณเด้อค่ะ อ่ะ17 10 19 20มาพ้อกันใหม่ จ้า